ผู้ที่หลงไหลในอำนาจย่อมไปอุบลไม่ถูก เอ้ย ผู้ที่หลงไหลในอำนาจย่อมมีใจอันคับแคบ และจำในสิ่งที่ตัวเองเคยพูดเอาไว้ไม่ได้ สุเทพเทือกสุบรรณเคยประกาศว่า
ไม่เป็นแล้วไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้ว ไม่กลับไปบนถนนการเมืองอย่างเดิมแล้ว พอแล้ว
แล้วก็กลับคำให้การว่า
ด้วยความเคารพในความเสียสละ และวันที่คนอย่างพวกเราลุกขึ้นมาประกาศอุดมการณ์ที่จะสืบสานปณิธานของพี่น้องผู้เสียสละเหล่านั้น
อนุทินชาญวีรกูลเคยพูดก่อนที่ประชาชนจะหย่อนบัตรเลือกตั้งว่า
ผมยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยและผมนับถือเคารพบูชาคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้น
เผลอแป๊บเดียวพวกมาร่วมรัฐบาลก่อนใครเขาเลยครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเคยเปิดใจว่า
ทางการเมืองผมไม่ได้เล่นการเมือง
ก็ผมไม่เล่นอยู่แล้ว การเมืองไม่เล่นอยู่แล้ว เข็ด
ไม่แน่ใจว่าพลเอก